ด้านในห้องโดยสารกว้าง ช่วงล่างดีขับนิ่มๆ ต้องคันนี้เลยกับ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล คันนี้รถปี สองพันสิบแปด รถลำดับเดียวในเล่มไมล์เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาค่าตัว หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น รับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมจากโรงงาน ไฟหน้า Full แอล อี ดี มีมาให้เรียบร้อย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบจัดเต็มแล้วสำหรับคันนี้ มี Honda l e v o n ฝั่งด้านซ้ายมาให้ด้วยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ากันมาให้เลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่รอปรับสภาพนะ แต่รับประกันโครงสร้างเดิมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน หน้าจอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลออโต้ ใครกำลังมองหารถเก๋งสไตล์ผู้บริหารนะคะ อย่าพลาดชมในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเก๋งพรีเมียมมือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ตักอยู่ที่เพชรยนต์ของเรานะคะสำนักงานใหญ่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ใครกำลังมองหารถมือสองคัดเกรด A ตักแนะนำที่นี่เลยนะคะ เพราะร้านของเรารับประกันคุณภาพการันตีได้เลยว่าได้รถสวยจริงๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กับสีก็ไหม้หรือว่าเล่มชำรุดสูญหายทางร้านไม่รับซื้อเข้ามาอย่างแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับเรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหารถมือสองคัดเกรด A ต้องที่นี่เลยนะคะ แถมฟรีประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรไปให้พี่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ซ่อมศูนย์นะนะจ๊ะ สนใจนะคะ ติดต่อหาตักได้เลยที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เก้าหนึ่งหก เก้าสามห้าเก้า นะคะ วันนี้พามาพบกับเจ้าคันนี้เลย รถสวยสไตล์ผู้บริหารนะคะ กับ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล คันนี้รถปี สองพันสิบแปด นะคะ กับไมล์เพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกระยะเลย ราคาค่าตัวอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนยาว เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลย อยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครกำลังมองหานะคะ รถเก๋งสไตล์ผู้บริหารนะคะ ช่วงล่างดีๆ ห้องโดยสารเงียบ ห้องโดยสารกว้างขวาง ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็ม ต้องคันนี้เลยนะคะ สำหรับ Honda Accord ของเรานะคะ สำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ สามารถอนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมงได้เลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรก็ออกรถได้นะคะ พนักงานประจำ พ่อค้าแม่ขาย เจ้าของธุรกิจ ข้าราชการอะไรใดๆนะคะ มีเอกสารตรวจสอบได้ ซื้อได้หมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวตักพามาดูกับเจ้า Honda Accord คันนี้กันว่ามีออปชันอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ด้านหน้าเลยนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ Honda กระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆรอปรับสภาพนะคะ ภายในอาจจะยังมีคราบฝุ่นนะคะคราบฝุ่นเบาะยังไม่ได้สวยวิ้งวับอะไรมากนะคะเพราะรถรอปรับสภาพอยู่นะคะ ด้านหน้ามาพร้อมกับโคมไฟหน้าตัวนี้นะคะ เป็น Full แอล อี ดี เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ได้ Full แอล อี ดี มาให้จัดเต็มนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิม รับประกันไมล์แท้ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เหลี่ยมสันคม สี่สิบห้า องศาของตัวรถขึ้นชัดเจนนะคะ รับประกันได้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เหลี่ยมสันคมขึ้นชัดเจนแบบนี้นะคะ การันตีได้เลยคันนี้สภาพรับแรกเข้านะคะ รอปรับสภาพนะคะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรใด ๆ มากมายเลยแค่มาล้างนะคะแล้วก็ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ได้กระจกด้านข้างเป็นพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างกระจกนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ มี Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะคะ ตระกูล Honda จะเป็นกล้องที่ซ่อนอยู่ตรงใต้กระจกด้านซ้ายนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องที่ฉายภาพมุมอับด้านซ้ายมือนะคะ เรียกว่า Honda Lane Watch นั่นเองนะคะ ระบบกุญแจเป็น Smart Keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวจับประตูเป็นสีโครเมียมคนละสีกับตัวรถตัวรถเป็นสีดำนะคะ ไล่มาในส่วนของด้านล่างเลย ล้อแม็กของเขานะคะ เป็นแม็กเดิมของ Honda นะคะ ขนาดขอบ สิบแปด นิ้ว เป็นดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวนี้ช่วงล่างเขานิ่มๆอยู่แล้วนะคะ อ่ะช่วงล่างเขาเป็นนิ่มๆอยู่แล้วนะคะ มาในส่วนของด้านในกันบ้าง ด้านในให้อะไรเรามาบ้างนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ เบาะเดิมจากโรงงานเป็นสีเบจหรือว่าสีครีมนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมจากโรงงานนะคะ ประตูไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีขันไขนะคะ ไล่เรียงมาเลยนะ แผ่นเพจอยู่ครบ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ เป็นคล้ายๆลายไม้ตรงนี้ ข้างในเรียบหรูดูแพงมากๆนะ ช่วงล่างดีห้องโดยสารเงียบนะคะ ขับดีนะคะ มาในส่วนของแผงประตู หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ ไล่กันมาเลย แผงด้านหน้าหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะ ตะเข็บต่างๆนี่นะคะ นี่สปอยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยถ่ายให้เห็นกันแบบนี้นะคะ รถสวยไม่มีย้อมแมวอย่างแน่นอนนะคะ แผงข้างประตูตัวนี้เป็นสีเบจนะคะ สีเดียวกับตัวเบาะรถนะคะ บุด้วยหนังมาเรียบร้อยแล้ว ตะเข็บต่างๆ ซีลเดิมจากโรงงาน สปอยเม็ดอาร์คขึ้นชัดเจนนะคะ ตัวนี้ยางซับเสียงขอบประตูมีให้ถึงสองชั้นนะคะ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็มอยู่เรียบ เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆ อ่ะลากมาในส่วนของประตูด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังห้องโดยสารกว้างขวางมากนะคะ นี่ให้ดูเลย เบาะเดิมๆจากโรงงานนั่งสบายมากๆ ห้องโดยสารกว้างแล้วก็เงียบนะคะ ช่วงล่างนิ่มนะคะ ตัวนี้ ประตูนะคะไม่มีแกะไม่มีขันไขใดๆนะคะ การันตีได้เลยว่าได้รถสวยคัดเกรด A อย่างแน่นอนนะคะ คันนี้ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย มีม่านมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ อ่า ตรงโครงหน้ามีม่านมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โครงสร้างต่างๆ เดิมๆจากโรงงานนะคะพี่ๆ ใครกำลังมองหานะคะ Accord รุ่นนี้นะ สองจุดสี่ อี แอล ของเรานะคะ สนใจคันนี้ติดต่อหาตักได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ กระจกด้านหลังนะคะ มีตัวม่าน อ่ะ มีตัวไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาในส่วนของท้ายรถกันบ้าง ไฟแท้ไฟท้ายก็ให้ แอล อี ดี มาเรียบร้อย มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วครบครบ ออปชั่นใส่มาให้ครบจัดเต็ม พาดูตัวโครงสร้างตัวรถ ยิ่งด้านท้ายไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ซีลตะเข็บขึ้นชัดเจนนะคะ หัวน็อตบล็อกด้านใน ดูเลย หัวน็อตไม่เคยมีแกะมีขันไขนะคะ อ่านี่ถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะ ตะเข็บเดิมๆ ซีลเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ใครกำลังมองหานะคะ รุ่นนี้ Accord นะคะ ตัว สองจุดสี่ อี แอล คันนี้ คันนี้สวยมากๆ ตะเข็บเดิมๆ สีเป็นเฉดเดียวกันทั้งหมด บล็อกไฟไม่เคยมีแกะขยับขันไขใดๆนะคะ ไล่เรียงมาเลย บล็อกสวยๆแบบนี้นะ คานด้านในนะคะ สีเดียวกันทั้งหมดนะ ตรงนี้เป็นช่องเก็บยางอะไหล่ ยางอะไหล่มีมาให้ครบ ในส่วนของท้ายรถนะคะ ซีลทางมะพร้าวนี่มีให้เหตุแองกระทะ ไม่มีน้ำขังไม่มีสนงสนิมขึ้นใดๆนะคะ อุปกรณ์ยังอยู่ครบเลยสำหรับคันนี้นะ ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้น รายได้สองเท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยสำหรับ Honda Accord คันนี้นะคะ ไป ถ่ายให้ดูกันชัดๆเลยทุกประตูเลยนะคะ เผื่อใครกำลังตัดสินใจดูคลิปนี้แล้วนะคะ สามารถติดต่อตักมาได้เลยนะคะ หัวน็อตไม่เคยมีแกะมีขยับนะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยมีม่านไฟฟ้ามาให้ด้วยอ่ะตรงนี้คือตัวม่านไฟฟ้าของเขานี่ค่ะ เดี๋ยวตักไปเปิดให้ดูจากด้านหน้านะคะ มีม่านไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ ระบบกุญแจ smart keyless นะคะ แผงประตูตรงนี้นะคะกระจกเป็นออโต้ที่คนขับนะ ตรงนี้เป็นแป้นสีดำเป็น no black Memory Seat มีมาให้สองตำแหน่งเรียบร้อยนะคะ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีแกะมีขยับเลยนะคะนี่ ให้ดูเลยนะคะว่าคันนี้รถเพิ่งเข้าเราปรับสภาพนะคะ ฝุ่นฝุ่นอะไรยังมีอยู่ให้พี่ๆได้เห็นนะนี่ เบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญ แอร์แบ็กมีทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้ แอร์แบ็กจุกๆเลย ด้านในให้ออปชันอะไรเรามาบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ตัวนี้นะคะไฟหน้าออโต้ให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ปัดน้ำฝนออโต้แบบหน่วงเวลามีมาให้มาครบ ไมล์ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้น พวงมาลัย multifunction รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ระบบ cruise control ล็อกความเร็วมีมาให้แล้ว paddle shift สองข้าง จัดเต็มมาให้เรียบแล้วร้อยแล้วสำหรับ สองจุดสี่ อี แอล คันนี้กระจกตัดแสงออโต้ กระจกออโต้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าจอทัชสกรีนรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์ปรับแยกอิสระได้แบบ สอง ตำแหน่ง กล้องถอยหลังมีมาให้ครบ นี่ค่ะ หน้าจอกว้างๆแบบนี้ดูชัดเจนแบบนี้นะคะ ไม่หลอกตานะ ปรับตำแหน่งได้ สาม ระดับนี่ค่ะ อ่า ปรับตำแหน่งได้ สาม ระดับเลยนะคะสำหรับออปชันตรงนี้ที่ให้มาเพิ่มเติม แล้วก็มีม่านไฟฟ้านี่ เห็นม่านไฟฟ้าไหมคะ ม่านไฟฟ้ามีมาให้เรียบร้อยแล้วอีกเหมือนกันนะคะ ห้องโดยสารกว้างขวางนะคะ เบาะปรับตำแหน่งได้นะคะแปดทิศทางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ Memory Seat Option ใส่มาให้ครบจัดเต็มนะคะ Engine Start นะคะ เกียร์ตรงนี้นะคะเป็น ออโต้นะคะ มีเกียร์ S พร้อมกับตัว Paddle Shift มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออปชันใส่มาให้ครบจัดเต็ม ความปลอดภัยเลิศนะคะ ช่วงล่างดีนะคะ พี่ๆ ใครสนใจคันนี้ติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะอ่าเดี๋ยวตักพาไปดูโครงสร้างด้านหน้ากัน ด้านในให้ออปชันมาขนาดนี้แล้ว ดูโครงสร้างด้านหน้ากันสักหน่อยนะคะ มาในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้านะคะอ่าเครื่องยนต์ ไอ วี Tech ของเรานั่นเองนะคะ พาดูตัวโครงสร้างด้านหน้ากันเลยนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะ ยังมีร่องรอยของเศษฝุ่นอยู่นะคะ เพราะว่าทางร้านยังไม่ได้ปรับสภาพ คันนี้รอปรับสภาพนะคะ กับ Honda Accord คันนี้นะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะคะ นี่ตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวเครื่องตรงนี้เดี๋ยวล้างเราใส่กิฟเลยนะคะ นี่หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการขันไขเลยนะคะสำหรับ Accord คันนี้ ทางร้านนะคะ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตรวจเช็คแบตเตอรี่ให้ของเหลวในทางร้านดูแลให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลเมตรซ่อมศูนย์นะ ใครอยากได้คันนี้นะคะ ติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม ห้า เก้า นะคะ คันนี้สวยมากเลยนะคะ รถไม่มีอุบัติเหตุใดๆ ตัวเครื่องตัวเกียร์ระบบแอร์ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ปกติ เมื่อกี้สตาร์ททีเดียวติดเลยที่ให้ดูให้ดูไมค์ของพี่ๆเมื่อสักครู่นี้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะ Honda Accord นะ สองจุดสี่ อี แอล คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบแปด ราคา หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อตักมาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดี อนุมัติไวภายใน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ใครที่กำลังมองหารถมือสองคัดเกรด A นะคะ อยากได้รถสวยคุณภาพดีไม่ต้องกังวลนะคะ สามารถพาช่างมาตรวจสอบได้เลยนะสำหรับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ หากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่ตักนำมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ลากันไปที่ Accord คันนี้ สวัสดีค่ะ